สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหมือนกันครับ
ยินดีเข้าสู่ช่อง imangwanTV นะครับ วันนี้อยู่กับนายพลแจ็ค วังเปาครับ
ใช่ครับผม
วันนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์ ไม่ใช่ประสบการณ์ทหารนะครับ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ เรื่องหลอนๆ ก็เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องหลอนๆผมไม่ได้คิดชื่อรายการนะ <laughs> พี่แจ็ค
ครับผม
พี่แจ็ค เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ ผีไหมครับ หรือว่าความหลอนอย่างเงี้ย
โอ้ นี่นายพลจะบอกจริงๆเลย เออชื่อแจ็คดีกว่าเนาะ
พี่แจ็คครับพี่แจ็ค
พี่แจ็คก็คือ สัมผัสกับวิญญาณอะไรได้
อืม
แต่ที่ว่าเห็นจังๆเลยก็คือตอนเด็ก
ครับ
เอามันจะมีสองประมาณ5เรื่อง แต่วันนี้เอาแค่2เรื่องก่อน
เอาสองเรื่องพอครับ
ใช่ครับ
มันจะยาวไปครับ
มันจะยาวไปนะครับ
ครับ
เพราะ
เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ
เรื่องแรกตอน พี่แจ็คก็คือตอนเด็กๆนะครับ ก็ จะชอบไปส่องกบส่องเขียด
อืม
ในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ก็ไปกับเพื่อนบ้าง แม่บ้างอะไรเงี้ยแม่ก็อยากให้เรียนรู้ให้ลูกหากบหาเขียดเป็น ปกติไปอ่ะ เขาเรียกว่าเรียกของภาษาลาวของ
ข้อง
ข้องใช่ไหม
ข้องข้อง
ภาษาเขมรเขาเรียกตรอ
อืม
ตรอก็คือเอาพวกไม้ไผ่แล้วมาสาน
อ่าครับ
ใช่แล้วก็ไปส่องแล้วก็ส่องดูตากบตาเขียดตาอะไร
อือฮึ
ก็ไปประจำอ่ะ ช่วงเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมันไอ้ดินมันจะราบใช่ไหม
ครับ
ยังไงก็ได้กบได้เขียดเยอะ
อ่า
เออ ไปทีไรก็ได้เยอะ ปุ๊บวันนั้นมันเป็นเดือนวันเดือนหงาย
ยังไงคือสว่าง
สว่าง
เดือนแจ้ง
ใช่ นายพลก็ไป เอาจริง ๆ เลยพูด ไปกับแม่ เพราะแม่วันนั้นแบบอยากกินต้มเขียดใส่ขมิ้นใส่อะไรนะ
อืม
ปุ๊บ นายพลแล้วไอ้จังหวะนั้นอ่ะ มันมีงานอยู่วัด มันมีงานมวยงานหนังนี่แหละนายพลก็ไม่อยากไปวันนั้น
อืม
เพราะไปบ่อยแล้ว อยู่วัดอยู่โรงเรียนนี่แหละครับนายพลก็
อืม
คร่าวๆนะครับ ก็เลยไป ก็คิดในใจแล้วว่า วันเนี้ยก็ไปสักชั่วโมงหนึ่งแล้วคอยไปดูไอ้หนังมวยเทคอะไรที่ว่า
อ๋อ
คอยไปดูก็ได้เพราะว่าเรามาเอากบเอาเขียดเพราะว่า
หากินก่อน
หากินก่อนเพราะว่าคนอื่นเขาก็น่าจะไปดู งานวัดกันหมด
งานวัด
ประมาณนี้นะครับ ก็ไปกับแม่เพื่อไป วันนั้นอ่ะ ไม่มีกบไม่มีเขียดสักตัวเดียว เดินเป็นชั่วโมงหนึ่ง
ทำไม
เนี่ยก็งงกันนี่แหละ
อ่า
กับแม่คุยกับแม่ แม่ก็ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะ ปุ๊บโชคดีหน่อย มีไฟหนึ่งดวง ขึ้นมาใช่ไหมมองก็ระยะประมาณ สัก300 เมตรไป
ครับ
โอ้ก็ยังมีเพื่อนมีอะไรคือมันเงียบเขาไปดูไอไปงานวัด
อ๋อเขาไปงานวัดกันหมด
ใช่ก็ยังมี
ก็อย่างน้อยก็ยังมีคนหนึ่ง
ใช่
ชาวบ้านคนหนึ่งที่มาหากินในแถวแถวเราแถวทุ่งนาประมาณนี้
ใช่นั่นแหละครับผม
อืมยังไงต่อครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆเขาก็เดินตีคู่กันไปแหละเขาก็มองปุ๊บ พอเราจะเดินไปหาเขาอ่ะก็จะไปถามว่าได้เขียดได้อะไรเยอะไหม
ไปทักทาย
ไปทักทายไปอะไรดูว่าอยากรู้ว่าอยู่คุ้มไหนแถวภาคอีสานเราเรียกเป็นคุ้มเนาะหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ ครับ
คุ้มลาวคุ้มเขมร
ครับ
แล้วก็ไปเขาก็ตีไฟเขาคงเดินหาของเขาแหละ
อืม
สักพักมันเดินหาก็ไม่เจอก็อยากจะกลับเลยแต่ก็อยากเห็นไฟนั่นแหละ
ครับ
ก็เลย คุยกับแม่ว่า
อืม
กลับดีกว่าไปหาดูงานดีกว่า กลับไปไฟนั้นดักไว้เลย
ดักคือยังไง
เป็นไฟแบบ ไม่สูงมากนะกลางๆ
อ่า
คือดักมองไปแล้ว
ดักทางกลับบ้านเรา
ดักทางกับบ้านเราโอ้พอดีเลยเราก็ได้
อ๋อ ไม่ต้องเดินไปถามแล้วทีเนี้ย
ใช่
อืมอืม
เราก็ อ่ะไม่ต้องเดินไปถามแล้วเดินไปหาเขาเลย
อืม
แต่พอเดินเข้าไปประมาณ80 เมตร
ครับ
ไม่เกินนั้นเขาก็ตีข้างออก โอ้ก็คุยกับแม่ว่า
อืม
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่คนแล้วแหละ
อืม
มันต้องเป็นไฟถ้าเป็นภาษาเราก็รู้อย่างพูดแล้วขนลุกนี่
อืม
ผีโพรง
ผีโพรง
น่าจะเป็นผีโพรง
อ่า ผีจากว่าน
ใช่
คุณไสย
ใช่
ผีโพง
นี่มีความรู้นิดหน่อยแล้วนี่
อ่าครับ
ปุ๊บ นายพลกับแม่เอ้ยแจ็คว่ะ
อืม
แจ็คก็ไปกับแม่ ปุ๊บเห็นตอนนั้นไม่เริ่มไม่กลัวแล้วอยากรู้ว่าคืออะไร
อืม
เป็นคนหรือเป็นอะไรเห็นแต่เขาพูดตอนนี้เห็นจังๆ
อ่า
ปกติไอ้ไฟเนี่ยจะเห็นไกลมากแล้วก็หายแวบแล้วก็หายไปเลยตอนนี้เขาอยู่ตีคู่เป็นชั่วโมงอ่ะ คิดดูอ่ะเห็นไฟนี้เป็นชั่วโมง
อืม
ไปเลย
พิสูจน์
พิสูจน์เลย ก็เดินตามปุ๊บ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเดินตามนะวิ่งตามเลย
วิ่งไล่เลย
วิ่งไล่เลย
เออ
วิ่งไล่ปุ๊บพอไปใกล้ๆเขาก็ตีห่าง
ครับ ครับ อืม
ปุ๊บอีกรอบหนึ่ง
ไปอีก
ไปเขาไม่หนีแล้ว
เออ
พอไปใกล้ๆจริงๆนี่ได้พ้นเห็นกับตาเลยนะ
ครับเป็นไงครับ
เป็นไฟตะเกียงแต่เป็นเหมือนดวงไฟ แล้ว ไม่รู้อ่ะคุณแม่ผมเป็นคนลาว
อืม
ผสมสวยนะครับ
ครับ
เขามีความเชื่อคือต้องเหยียบ
เหยียบอะไร
ไฟนั่นเลย
อ๋อมันร่วงอยู่ข้างล่างงี้เหรอ
มันอยู่ประมาณกลางๆ
อ๋อไม่ได้สูงมากประมาณลำตัวเรา
คือ ใช่เราจะเอามือตีไม่ได้ถ้าตีมันเข้าตัวเรา
อ๋อก็คือเท้าปุ๊บเลย
เหยียบ เหยียบ เหยียบปุ๊บ
เป็นไงครับแตก
ทำไมรู้ว่าแตก
อ๋อเอาเหยียบมันก็ต้องแตกก็บอกว่าเป็นตะเกียง
พอเหยียบปุ๊บ
เป็นไง
ล้อมประมาณ10 ดวง
ฮะมันแตกกระจายอย่างงี้เหรอ
ใช่เป็นไฟ
อ๋อดวงไฟเป็นสะเก็ดไฟออกมาเลยใช่ไหมครับ
เป็นไฟเหมือนเดิมแต่เป็นล้อมเป็นไฟ
อ๋อเยอะขึ้นอย่างงี้เหรอ
คนใช่ทางนี้ก็เป็นเด็ก ก็ถามแม่ว่าอู้ทำไมไฟมันเยอะแท้อะไรเงี้ย
อืม อืม
แม่เปิดเท้าดู
ครับ
รู้ไหมมันเป็นอะไร
เป็นไรครับ
มันเป็นใบ
เป็นว่านเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นว่านที่นายพลที่แม่บอกนายพลและนายพลก็เห็น
อืม
ถ้า รู้จัก นุ่นไหม
นุ่น
ดอกนุ่น
อ๋อดอกนุ่น
ดอกนุ่นนุ่นที่เขาเอาไปทำหมอนอ่ะสมัยก่อนแต่ก่อนเขาจะทำหมอนแหละเป็นดอกตัวนั้น
อาครับเข้าใจครับ อืม
เปิดไปปุ๊บแล้วแม่ก็ขนลุกเหมือนกันแม่ก็ว่ากลับเขาก็ล้อมไปหมดเลยนะเขาล้อม คือเขาล้อมเป็นวงกลม
อืม
ระยะประมาณ200 เมตร ก็ตีเลยตีพอเราจี้จริงคือจะบอกเลยตรงนี้ถ้าใจเราไม่กลัวเขา เขากลัวเรา
อืมใจเราสู้
แต่ถ้า อันนี้เราหลุดก็คือเราหลุดเลย
อืมๆ
เราก็ แหละกลับไปตั้งแต่บัดนั้นมาแม่นายพลไม่เคยไปหากบหาเขียดกับนายพลเลย
อืมหลาบเลยหลาบเลย
จนถึงทุกวันนี้ใช่ เพราะว่ารู้แล้ว แล้วพอไปสอบถามสอบอะไรเขาก็เห็นแต่เขาถ้าเขาเห็นไฟอย่างนี้เขาก็จะพยายามหลบเลี่ยง
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
ใช่
อืมเคยเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ ใช่
อืม
คือคนมานอกถ้าพูดเรื่องนี้รู้หมด
อา ครับ
แต่ใครจะเจอแบบจังๆหรือยังไงก็ช่างนี่นะ
อืมครับ อืมๆๆๆ
แล้วที่นายพลไปอยู่ก็คือมันเป็น พื้นที่โบราณด้วย เพราะว่าคนไปไถไปอะไรก็เจอพวกเครื่องโบราณ
วัตถุโบราณ
ใช่พวกเครื่องปั้นดินเผา
อืมๆ
ที่เขาไถเขาอะไรเจอ
ครับๆๆอันนี้ก็จบไปหนึ่งเรื่อง
ประมาณนี้ครับ หนึ่งเรื่องครับ
ตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเลย
แต่เขาเรียกว่าผีโป่งนายพลที่ว่าเป็นเขาเป็น เหมือนเฝ้าที่เฝ้าอะไรของเขา
<coughs> ผีเจ้าที่
ใช่แล้วมันเป็นวันนั้นเป็นวันที่เขาต้อง
อืม
ปฏิบัติภารกิจอะไรของเขาสักอย่างแหละปกติ
วันพระ
ใช่ไม่รู้ว่ามันพระอะไรใช่ครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นอะก็ว่ากันไป อะเรื่องแรกก็จบลงไปครับ
เรื่องแรกจบลงไปครับ
ขอ เรื่องที่สองเลยครับอย่างรวดเร็ว
เรื่องที่สองเนี่ย
ไม่ต้องรีบนะเล่าช้าๆเล่าช้าๆไม่ต้องรีบ
ครับผมจะได้ฟังกันสบายๆเนาะ
อาใช่ครับ
นายพลเป็นคนพูดเร็ว
ใช่ๆพี่แจ็คพี่แจ็คครับพี่แจ็ค
ต้องขอโทษด้วย ครับผมพี่แจ็คเป็นคนพูดเร็ว
ไม่ใช่แจ็คสายสิญจน์นะครับไม่ใช่แจ็คเดอะโกสนะครับ <chuckles> อันนี้แจ็ควังเปา
ไอ
เรื่องที่สองนี่เกี่ยวกับอะไรครับพี่แจ็ค
เรื่องที่สองนี่เจอเมื่อปีที่แล้วเลย
อืม ล่าสุดเลยนะ
ปีที่ ล่าสุดเลย
โอ้
ที่ว่า แล้วก็ไม่อยากจะผ่านตรงนั้นด้วย ประมาณแบบว่า ถ้าพูดถึงน่ะก็เป็นคลองน้ำคลองอะไรแหละ จะลัดไปหมู่บ้านหนึ่งเนาะ มันจะเป็น บอกไม่ถูกแต่เป็นเส้นทางคลอง
เป็นถนนเลียบคลอง
ใช่
อ๋อ
ไม่เชิงถนนคือชาวไร่ชาวนาเขาก็ ขับรถไถขับนาแต่ไม่ใช่เป็นถนนสัญจรเหมือน
เป็นร่องนา
เป็นร่องนา
เป็นร่องนาที่คนสามารถสัญจรได้
ใช่
และน้ำก็ผ่านได้ช่วงที่มีน้ำ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
อา
นายพลก็ไปอะไรไปสังสรรค์
อืม
ไปทำภารกิจคือการเอาไก่ไปคัดไปอะไรกันนั่นแหละ
อาครับๆเข้าใจ
พูดประมาณนี้ แล้วมันก็ดึกแหละวันนั้นก็
ครับ
นั่งสังสรรค์กัน
อืมๆ
แล้วหมานายพลเลี้ยงหมาก็ มันไปติดสัตว์อยู่นั้น มันไปติดสัตว์ที่หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งที่นายพลลัดไปอ่ะที่ว่าไปสังสรรค์อ่ะ
สัตว์ อ๋อ
แล้วมันจำเสียงรถมอเตอร์ไซค์นายพลได้
ครับ
มันก็วิ่งตามมาอยู่ตรงนั้น
อ่า
ปัญหาคือมีแล้ว
มีแล้วคืออะไร
ก็คือนายพลจะมาทางหลักมาไม่ได้
ทำไมเพราะหมาวิ่งตาม
หมาวิ่งตามนายพลอุ้มแล้ว อุ้มมันก็กระโดดลงเพราะว่า พอวิ่งตามใช่ไหมมันเป็นสองหมู่บ้านใช่ไหม
ครับ
แล้วมีหมู่บ้านเล็กคือถ้านายพลไอ้ถ้าแจ็คพาเขาในหมู่บ้านใช่ไหม
อืม
หมาตัวอื่น
อ๋อหมามันเยอะไม่อยากผ่านบ้านที่มีหมาเยอะ
หมามันเยอะ ใช่ไม่พ้น
มันจะไม่ถึงบ้านสักที
ไม่ถึงบ้านครับเพราะนายพลก็กลัวหมานายพลโดนกัด
อืม อ่าครับเข้าใจ
ครับครับเพราะมันดึกแล้วประมาณ วันนั้นประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆเกือบจะ6 ทุ่ม
ติ อ๋อ 5 ทุ่ม ครับ
เลยปุ๊บแล้วก็นายพลก็พาขี่ไปแล้วนะ
ครับ
ขี่กลับมาคืน เส้นทางหลักอ่ะ ทางที่หมู่บ้านเขาใช้กัน
อ่า ก็คือเอาหมาใส่รถไปแล้ว
ประมาณนี้ มอไซค์ครับเวฟคันนี้แหละครับ
เออเอาหมาขึ้นไปด้วยแล้วแต่ว่าตัดสินใจย้อนกลับมา
หมาขึ้นมาด้วยมันก็ ย้อนมากลับมาคืน
เพื่อจะมาทางทุ่งนานี้
มา ใช่มาทางทุ่งนาเพราะว่า
อ๋อครับ
ทางทุ่งนาทุ่งที่คลองอ่ะ
เป็นไงครับ
มันไม่มีหมาไม่มีหมู่บ้าน
อ่า
แต่มันไกลคือมันอ้อม
อ๋อ
คือคลองตัวนี้อ่ะทะลุสามารถทะลุ 3-4 หมู่บ้านจะเป็นคลองที่ไล่มาจากบนอ่ะ
ครับ
ใช่ไล่ลงมาจากบนมาถึงหมู่บ้านผมล่างๆในพลก็มาจากบนลงมาล่าง
อ่าฮะ ครับ
ก็ขี่มาเรื่อยๆขี่มาประมาณสัก
อือฮึ
ประมาณจำได้มาสัก นานอ่ะ30 นาทีคือในพลไอ้คือแจ็คอ่ะจะขับรถมันไม่น่าจะนานขนาดนี้ ขี่ยังไงก็ไม่สุดถนน
อืมเออเออเออ
งงไหม หมาก็วิ่งตามปุ๊บหมาก็วิ่งตามก็ขึ้นรถก็อุ้มด้วย มันไม่สุดสักที
เออ
สงสัย
อืม
รู้ไหม มันแปลกๆแล้วหลงหรือเปล่ามันก็ไม่หลงนะเราก็ขี่มาทุกวันก็ขี่ไปทีหนึ่ง
แต่มันผ่านแบบสังเกตเคยได้สังเกตข้างทางไหมว่า
สังเก
ผ่านจุดเดิมไหมจุดเดิมไหมอย่างนี้ไหม
ตครับ
แล้วมันเป็นยังไงครับผ่านจุดเดิม
มันเหมือนเดิมหมด
อืมอืม
รู้ไหมไปทะลุอีกทีอยู่วัด บ้านสวาย
อืม
คนละฟากเลย
คนละฟากกับบ้านที่จะกลับ
ใช่ออกไปวัดแม่งมองเห็นเมนมองเห็นอะไรเอ้ยมาอย่างนี้ได้ไงแล้วเส้นนั้นผมไม่เคยไปด้วย
เออ
ถึงแต่ผมจะอยู่มานี่แต่พูดถึงหลังวัดไม่มีใครเคยไปหรอกคลองน้ำทะลุ
อืม
แล้วก็วกกลับคืนเลยตอนนั้นเลยรู้แล้วมันไม่ใช่
ได้ดูเวลาไหมตอนที่ว่าไปทะลุเมรุนี่ประมาณ
6 ทุ่มแล้วครับ
เที่ยงคืนพอดีเป๊ะเลย
เที่ยงคืนพอดีเป๊ะแล้ว
งานเข้าเลย
หมา แม่งงานเข้า
รู้เลย
รู้แล้วไม่ใช่ปกติแล้ว
เออ
แล้วแจ็คก็แล้วผมก็ขับรถไปเรื่อยๆ ไปเจอคน
อืม
ในไอผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเปล่าแต่ขี่มาไม่เจอ
ครับ
แต่ขี่กลับไปเจอ
ฮะ อ๋อตอนมาน่ะไม่เจอใคร
ไม่เจอที่ว่าหลง
ไม่แต่ตอนกลับนี่กลับทางนาเหมือนเดิมไหมหรือว่าไป
ย้อนกลับมาคืน
ทางเดิมเลย
มานาทางคืนเพราะว่าเข้าถนนไม่ได้
อ๋อมันไม่มีทางไม่มีถนนแล้ว
ใช่ที่ว่าเจอวัดอ่ะก็ทะลุถนนใหญ่
ก็
ถนนใหญ่จะไปหมู่บ้านแต่ต้องผ่านอีก3หมู่บ้าน
ครับ อ๋อถ้าเส้นนั้นใช่ไหม
เส้นนั้นแต่หมามันก็อยู่ตามถนนเยอะไง
อ๋อก็จะไม่ถึงบ้านสักที
ใช่หมาผมก็คือมันเป็นหมาพันธุ์พิษบู
ครับ
มันเป็นหมาพันธุ์พิษบูมันติดสัตว์
อืม
พอถ้ามันเจอหมา มันสู้
โดดเลย
มันโดดเลยครับเอาไม่อยู่ครับนั่นแหละก็ต้องลัดมาทางนา
โดดใส่เลย อืม ครับครับ
ประมาณนั้นแล้วมันไม่โดดถ้าไม่มีเจ้าของแต่ถ้ามีเจ้าของมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม อาโอเคครับเข้าใจ
ครับแล้วก็วกกลับไปคืน
ครับ
ไปเจอสองคนแก่
ครับ
เขานั่งตรงคลอง
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
สองคน
ครับ
อืม
แล้วปุ๊บขี่ไปตัดสินใจลองถามดีกว่าว่าหมู่บ้าน โคกตะเคียนอยู่ตรงไหน
ครับ
เขา คือเขาจะก้มหน้า ใส่ชุดเหมือน
เห็นตาไหมเห็นหน้าเห็นตา
ไม่เห็นตาเขาจะก้มงี้เลยแล้วเขาก็จะดูทางเขาจะนั่งจับ
อ๋อ นั่งเขี่ยดิน
ใช่นั่งเขี่ยดินนั่งผมถามเขาอยู่ ว่าพูดแล้วเที่ยงคืน
ตอนเที่ยงคืนนี่นะ ใครจะมานั่งเขี่ยดินตอนเที่ยงคืน
ใช่มานั่งเขี่ยดินผมถามเขาว่าบ้านโคกตะเคียนอยู่ไหน
ครับ
เขางี้เขาก้มงี้แล้วเขาชี้
อืม
เขาก้มงี้เขาชี้
<coughs> ก็คือ
ไปตรงไปเลย
เขาไม่ได้สบตาเราแค่ชี้บอก
ไม่สบตาเขาก็ถามทางนี้ก็ถามว่าตา ทำอะไร เขาว่าเขาหาหนูหากบ
อ๋ออาจจะเป็นชาวบ้านก็ได้
อยู่ตรงทาง
แต่ตอนนั้นคิดไหมว่าเป็นชาวบ้านจริงๆหรือว่า
ไอ้นี้จริงๆผมน่ะสัมผัสที่มีสัมผัสที่
ที่แปด
ใช่
อืมมีสมาธิแปดด้วยเหรอ
ผมรู้แล้วว่าใช่แล้วแต่ถ้าตอนนั้นขวัญกระเจิงน่าจะวิ่งทิ้งทุกอย่างแหละแล้วก็นิ่งเขาก็ชี้ไป
อืมครับ อ๋อครับ มีสติตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อน
<coughs>
คือผีไม่น่ากลัวเท่าคนนะ
อาครับ
ถ้าบางทีเราไปกับคนที่เขาจะปองร้ายเราก็แทงเราตายแต่เราไม่แต่เขาก็เหมือนแนะนำตัวแต่ในพลแล้วมองขาเขาแม่งมันรู้สึกว่ามันไม่มีขา
ใช่ๆ
ในพลส่งเลย
คนไม่มีขา
ใช่รถไฟก็เวียบมันก็สลัวๆเลยแต่ก็มอง
อามันก็สลัวๆใช่ๆ
ใช่มันไม่มีแบบที่เราจะไปส่องหน้าเขา
อามันมีแค่ไฟตรงอย่างเดียว
ใช่แล้วก็วิเคราะห์ดูว่ามันไม่น่าจะมีคนแล้วช่วงนั้นอ่ะ
อืม
มันเป็นหน้าไอ ช่วงน้ำข้าวกำลังเขากำลังใส่เบ็ดใส่อะไรน่ะ
อืมๆ
มันไม่น่าจะมาหาหนูหากบหรอก
อาใช่มันไม่ใช่หน้าแล้งหน้าเกี่ยวข้าวใช่ไหม
ใช่ ครับ
จะมาหาหนู
ก็ปุ๊บ ก็ตั้งสติแหละเขามีสองคนอีกคนหนึ่งเขาก็ก้มเขาก็ชี้ไปทางนี้
ก็ อืม
ผมก็เลยเขาคุยเขาพูดเสียงแบบเย็นเยือกมาก
อืม
ประมาณว่า บ้านเองอยู่ทางโน้น
อืมเสียงงี้เลยนะ
เสียงประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย
โอ้โฮผมนี่ขนลุกเลยนะ
แล้วก้มแล้วเอ๊ะบ้านเองอยู่ทางนี้เขาก็จะประมาณแบบเสื้อแบบ เคยเห็นเสื้อแบบ
อันนี้เขาไม่ได้แดปใช่ไหมครับไม่ได้ดูแดป ไม่ได้
คือเราดูผ่านๆแล้วเราก็กลัวว่าเราหลงได้ยังไง
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็ดูผ่านๆ
อือๆๆๆ
ปุ๊บเขาก็ชี้ไปเราก็ไป
ครับ
แล้วไม่หันหลังเลย เพราะรู้แล้วว่าไม่ใช่แล้ว
ได้มองกระจกหลังไหม หรือ
มองไม่มีมองกระจกหลังครับ
อ๋อไปหน้าอย่างเดียวเลยนาทีนั้น
ครับ แล้วพอขี่ไปสักประมาณสัก20 เมตร
หมาเห่าไหมเออลืมถามหมาเห่าไหมตอนเจอคน นิ่ง
หมานี่เงียบเลย รู้สึกว่าอยู่ในไงปุ๊บแล้วพอหมามันก็เงียบนะ
อ่า
ตอนนั้นหมาอยู่ในรถแล้ว
อืม
เพราะว่าไอ้นั้นมันขึ้นมาบนรถได้เป็น
เราประคองเราหนีบขาไว้แล้ว
หนีบไว้แล้วมันเป็นสกูปปี้
อืม
หมาจะขึ้นได้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ใช่ครับหมา
มันจะเป็นแบบพักเท้าเหยียบได้
ครับ ใช่ขึ้นมาเลย แล้วก็ขี่มาประมาณ20 นาที โอ้ ไม่มีแบตมาหากบหาหนูยังไงเนาะ
อืม อันนี้ถึงบ้านแล้วใช่ไหม
อย่างออกไปแค่20-30 เมตร โอ้สงสัยเขาคงมาบอกทางเลยกลับไปถึงบ้าน
อืม
ก็ขี่ไปเรื่อยก็แป๊บเดียวถึงบ้านโอ้เรามาติดวงเวียนอยู่อย่างนี้ ออกจากนั้นมา5 ทุ่มเกือบ2 ชั่วโมงถึงบ้านเกือบตี 1
เออ
ไอ้นี่เรื่องจริง
ถ้าปกติถ้าปกติ ถึงบ้านประมาณกี่ชั่วโมงถึง
ไม่ถึง15 นาที20 นาที
โอ้โหนานมากทุกคน
ขี่วกวนเหมือนที่เดิมเลยแล้วคลองมันจะเหมือนมีต้น ไอ้ต้นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะกฐินพวกต้นกฐินพวกต้น
อ่า
ไอ้ขมๆน่ะ
ครับ
ต้น
ต้นอะไรไม่รู้
ไอ้นะ ต้นขมๆนะที่ว่าเอามาแกงอ่ะ
ผักสะเดา
ผักสะเดาพวกต้นขี้เหล็กมันก็จะเหมือนกันหมดบรรยากาศ
อ่าต้นขี้เหล็ก อืม
ไปถึงก็ไปเจอเมียอูเมียก็ทีนี้ก็นั่งอึ้งแหละบอกเมียว่าเจอผีเจออย่างนั้นอย่างนี้
เชื่อไหมเขาเชื่อไหม
ไปถึงแบบประมาณแบบอูเจอผีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่ติดมาแม่งอูไม่ไปแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ผ่านเมียก็
อืม
เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเลยเมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ทีนี้ก็ว่าถ้าเมาจะขี่รถมาถึงนี่โว้ขี่วน
อืม
จนน้ำมันเกือบหมดน่ะ
อืม
มาถึงบ้านไปหนึ่งพอเช้ามาเชื่อไหมสตาร์ทไม่ติด
ทำไมอ่ะเอาเหรอ
น้ำมันหมด ครับน้ำมันหมดเพราะว่าขี่ ก็ขี่แถวบ้านนอกแล้วเราจะมาเติมเต็มถังนั่นแหละ
อ่าอ่าใช่ใช่
โอ้ก็วันนั้นก็ทำบุญตักบาตรเลย
อืมหลอนเลย
แต่ ใช่แต่ก็จำลักษณะได้แต่จำหน้าไม่ได้
อ๋อเรื่องก็ประมาณนี้
ประมาณนี้เขาคงมา ให้ทางให้อะไรหรือเขาหรือเราไปลบหลู่อะไรเขาหรือเปล่าอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ในพลเชื่อว่า
อืม ว่า
น่าจะเป็นสิ่งลี้ลับ
อืมสิ่งลี้ลับครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องจากพี่แจ็ค แจ็ควังเปานะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับวันนี้ที่มาเล่าประสบการณ์เรื่องหลอนๆนะครับสองเรื่องนะครับเรื่องระหว่างวัยเด็กกับเรื่อง
ครับ
เกือบปัจจุบัน
อ่า คือปัจจุบันนะครับ
เออปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับ
หมาดๆเลยครับเรื่องที่สองนี้โคตรหลอนเลยนะครับ
มันมาเลย ร้อนจริง
ผมให้8กะโหลกเลยนะครับตอนแรกว่าให้กระโปงครับมันก็จะดูตลกไปให้กะโหลกดีกว่าเนาะพี่แจ็คเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ยังเหลืออีก3เรื่องนะ
อีก3 เรื่องเดี๋ยวก็
รอบหน้า
รอบหน้าจะเล่าให้ดีกว่านี้เพราะว่า
เออ อันนี้เพิ่งเป็นเทปแรกนะ
เป็นเทปแรกแจ็ควังเปาก็
อ่า ตะกุตะกักอยู่
ตะกุตะกาก็เรียนภาษาไทยก็ได้ที่ป่วยนะครับก็เล่าแค่นี้ก็ลอง
อ่า อัน
เออ
นี้คือเราไม่ได้เตรียมนะครับ แต่ว่าไม่
ไม่ได้เตรียม
ได้เตรียมอะไรกัน เพราะว่าพี่แจ็คก็เพิ่งเล่า ผมก็เพิ่งเปิดรายการครั้งแรก คลิปแรกด้วยนะเนี่ย
คลิปแรกครับผม
ก็เลยไม่ได้เตรียมสคริปต์ว่าจะเรียบเรียงเรื่องราวคำพูดอะไรยังไงนะครับ ก็แบบเรียวๆกันเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยวถ้า มีโอกาสก็จะพาไปดูพื้นที่ที่เจอ
จะพาไปอีกเหรอ
พาไป
ไปกี่ทุ่มอ่ะ5 ทุ่ม
ไปสักประมาณ5 ทุ่มเพราะว่าบรรยากาศกลางนี้จะได้เห็นคลองน้ำแล้วก็เห็นบรรยากาศเห็นสาร
โอ้โหโอเค ไกลไหมครับจากนี้ครับจากตรงนี้
จากนี้ประมาณสักไม่เกิน2 กิโล
โอ้โห
ก็ลัดไปนี้ก็ถึงเลย
อ๋อโอเค
ครับผม
น่าสนใจวันนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้ปังนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าพี่แจ็คจะมาเล่าอีกว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ